อันดับที่ ห้า Power Mac G โฟร์ Cube Power Mac G โฟร์ Cube เปิดตัวในปี สองพัน ได้รับการยกย่องในด้านการออกแบบที่มีสไตล์และดูล้ำสมัย เป็นนวัตกรรมใหม่ แต่ก็ยังมีข้อจำกัดในเรื่องการเพิ่มอุปกรณ์ต่อพ่วง และการไม่มีพอร์ตที่เข้าถึงได้ง่าย และตัวเลือกในการขยาย การเชื่อมต่ออุปกรณ์ และการอัปเกรดก็ทำได้ยาก จึงไม่สามารถดึงดูดกลุ่มผู้บริโภคได้ Power Mac G โฟร์ Cube มีราคาที่สูงกว่าคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปในแบรนด์อื่นๆ และต้องเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงจากคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปที่ใช้ระบบ Windows ที่มีประสิทธิภาพที่ดีกว่า ฟีเจอร์ที่มากกว่า และราคาที่ต่ำกว่า และสุดท้ายจึงถูกยกเลิกไป